Master 1แต้มเองไม่ยากหรอกได้อยู่แล้ว แต่ว่าผมแค่ไม่มั่นใจว่ามันจะได้ภายใน ก่อนที่มันจะเปลี่ยนเซตหรือเปล่า เอาจริงผมคิดว่านะ จริง ๆ ตอนนี้เอ็นเอียงไปทางที่แบบว่า ผมจะเล่นให้ดีที่สุดแล้วกัน ภายในช่วงเวลาที่มันก่อนจะเปลี่ยนเซต ไปลองที่8 Master ให้แล้วลบ86โหแรงจัง86เลยเหรอโหของแม่งเหี้ยอะไรวะเนี่ยกุนซูเหรอกุนซูเล่นอะไรได้บ้างวะที่8ลบ86ผมว่าถ้า Master ที่8ลบ86 Diamond ก็น่าจะประมาณ70แหละ คือถ้าเราที่1มา3ตาแล้วเราออกที่8ก็คือไร้ผลแค่คือ GG เลยอะอะไรอะแค่ของไม่ได้วะไม่ไปอะไม่เอาละไปฮ่า
Let's dance above the human storm.
นี่แหละที่เอ้ยเชียร์โมแต่พูดไอสัตว์ผมจะเล่น crowddrive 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 ไปออมที่รักต้องฮิต2รอบออมที่ชั่วมากคือต้องฮิต2รอบถ้าไม่ฮิตก็แพ้แค่นั้นเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะฮิตหรือไม่เดี๋ยวหาหมัดแล้วก็อะไรอ่ะมันต้องมีอะไรนะหมัดเอ้าเฮียลืมแล้วอะไรอ่ะหมัดคิหมัดเวทมาละ2ชิ้นเล่นอีฟลินดิรออะไรรอแบบอันนี้ก่อนเหรอเอามาขึ้นก่อนเหรอหรืออะไรอ๋อเล่นอีฟรอซีหมายถึงว่าเอามาใช้ก่อนใช่ไหม KDA ก็ได้แล้วปะจริงๆมันยังคราฟอะไรไม่ได้เลยนะผมต้องมีหมัดก่อนนะเด็กโอ้ God damn oh my god คือของเฮดไลน์คาตาใช่แต่มันยังไม่มีไอเทมอ่อนซูเปอร์แฟนอยากได้ซูเปอร์แฟนอีกสักหนึ่งตัวนะครับเดี๋ยวเรากดก่อนนะครับเพราะว่าอันนี้ค่อนข้างที่จะเริ่มจำได้แล้วว่ามีอะไรบ้างอันนี้ตัวที่ต้องจำเฉยๆนะซูเปอร์แฟนมี4ตัว
Bloom with me.
Hello, love.
เคนเน่น3โหดปะวะ ขึ้นมาก่อนแล้วกัน แต่เราไม่ได้ไปต่อแล้วเราขึ้นมาแค่นั้นแหละ เคนเน่น3โหดปะวะ มันมีเคนเน่น3แบ่งนะบอกผมทีดิ เนี่ยมีกด headline หาย1ตัว reroll เคนเน่น3แม่งมี true damage ใส่ของเป็นบิงเปิดซูเปอร์แฟนได้อีกชิ้นหนึ่งโคตรตึง จิวกันเล็ดกับหมัดเวทอันไหนดีกว่ากันวะ ว้าวไม่ใช่จิวกันเล็ดดิ จิวกันเล็ดกับ SOJ อันไหนดีกว่ากันแต่มันก็ต้องใช้หมัดอยู่ดีป่าวะ ใช่ไหม คาวไดคราฟได้ไหมคาวไดคราฟไม่ได้ โอ้ take this มันต้องใช้หมัด2อัน HLJ ก่อนอดุลเลยใช่ผมจะคราฟ HLJ อยู่แล้วครับเพราะว่าคีมันไม่ค่อยดีป่ะ คีมันดูแบบไม่เอ้า2 HOJ เลยเหรอ จัดไปดิ ตึง เฮียหน้าเอ๊ะมีใครบ้างวะ เซต แล้วก็อยู่นี่ โอเค ตามนี้ โลที่6ถ้าโลภก็โลที่7ใช่ไหมแต่ว่าพอยหลักคือโลที่6เอฟลินไม่จำเป็นแล้วเพราะว่าเรามี2ดาวมาแทนตัวเก่าแล้ว โอเคเปิด KDA ด้วยลิเลีย เนกโอเค เราไม่ได้ใช้นาถูกต้องแล้ว โอเค มันจะเป็นลิเลียเคนเนนเนโกะ ซึ่งเรา mark ไปแล้ว ลิเลียเคนเนนเนโกะแล้วก็นอกนั้นเป็นคาวได ถูกต้องถูกต้อง แต่คำถามคือคาตาลิน่าต้องเป็น Cloud Diver only เนี่ยดิที่ยากคือนี้แหละ ที่ยากคือนี้แหละผมพูดเลยว่านี่คือสิ่งที่ยากที่สุด นั่นคือการหาคาตาลิน่าที่เป็น Cloud Dive เพราะว่าถ้าไม่ได้ Cloud Dive มาเนี่ย มัน craft ไม่ได้ Cloud Dive 4มันไม่เก่ง ดังนั้นเราต้องใจแข็งถ้าไม่ฮิตก็ไม่เป็นไรก็แพ้ไปก่อน ฮิตก็โชคดี 50-50 อะแค่นั้นแหละตอนที่มันขึ้นอะ อยู่ที่ว่าจะเป็น50บนหรือ50ล่างนะครับ แล้วถ้าเราเจอคันที่เมื่อไหร่ก็กังทันทีโอ้ยข้ามเลยไม่เอาเลยคันที่ถ้าขึ้นคันที่ขึ้นก็ข้ามเลย เนี่ยแหละมันเล่นยากตรงนี้แหละ เผื่อเล่นคันที่แล้วเอ้า เดี๋ยวขายไปก่อนอู้แต่ของแม่งมามากเลยนะ ของแม่งโคตรโคตรเยี่ยมอะ ของโคตรเยี่ยมโคตรกูดอะโลหนึ่งทีเอาอันนี้ลงอะ ขายอีฟได้แล้วนะเหรอ หรอโอเค เพราะว่าอะไรวะ KD ขาดเลย ยังไม่มี headline เลยว้าย เราไม่น่าซูแฟนมาเพราะไม่มี headline เว้ยผมผิดพลาด ไม่เป็นไรรู้สติ๊กไป ออก2 บาท headline เยอะละ headline กี่เปอร์ 70อ๋อ70ใช่ใช่ใช่ แต่เขาให้หากันที่6เพราะว่า มัน มีโอกาส roll hit สูงกว่าใช่ใช่ headline มัน70 เปอร์ก็คือจริงๆก็คือดีสุดแล้วแหละตอนนี้ แต่ว่าเขาหาที่6เผื่อว่าจะเจอตัวอื่นด้วยโอ้อันนี้ดีมาก อันนี้ก็ดีนะ เจอคันที่ก็ร้อนอะ หา6คือเยอะสุด ใส่ไปเลยได้ไหมอะ ใส่นาก็ไม่ value อีกเหี้ยชีวิต แต่ถ้าเราจะฮิต3ไอ้เหี้ยแต่ถ้าใส่เลยก็กลัว headline แม่งออกแล้วแบบมันกลางอะ เก็บลูสตี้เพื่อนก็ได้รอหมาแล้วกัน แต่รอหมาเลือด6-7เชี่ย ก็จังไรอยู่นะแม่งมันออกมาให้เรา2ตัวต้นเกมแล้วมันก็ไม่มาเลยถ้าจะยอมเล่นไปใส่คันที่มาสักตัวแต่มันก็ไม่โหดมันก็น่าจะไป4คราวคันที่มันก็ไปไม่สุดอยู่ดีนะ ผมจะเคยลองแล้วนะ แต่ตอนนี้เราก็โดนกระแทกแรงไปนิด ทีละ10 10 10 10โอ้เชี่ยน่าจะหนักละ10 10 10 10 10 10ก็คือ5 4 3 2หลังหมาได้อีก1โอ้โหเชี่ยจังไรมาก แล้วว่าชั่วละ โลฟรีทีหนึ่งดิ ภาพเริ่มมาบ้านเราอ่อนจัดใช่ครับไม่สู้ใครไม่ได้หรอกตัวดาวไม่พอของไม่มีด้วย ผมยังไม่อยากยัดของบ้านเราอ่อนมากเลยนะ แต่เราต้องหาที่6แล้วล่ะเพราะเราไปหาที่7ไม่ไหวละ เจอกันที่6โลสุดตัว ถ้าเป็นผม6แล้วให้ปโลไปเลยเลือดเยอะกว่านี้ขึ้น8ไม่ไหวใช่ครับ ผมว่าผม6ผมก็จะไปแล้วน่าจะไม่ทันหลังหมาน่าจะต้องตอนนี้แหละ น่าจะหลังไอ้ล้อหมุนนี่แล้วกูก็ไปเลยแล้วก็เอาของแท้งซะหน่อยแล้วกันเนาะเป็นอะไร Redemption เลือดก็ได้ เลือดแล้วกันนะ เลือดเกราะ เกราะก็ได้เกราะก็ได้เลือดก็ได้แต่เกราะน่าจะดีกว่าหมดตูดเพราะสูตรเฮีย <laughs> ควรทำแบบนั้นตั้งแต่3-2เหรอ ขึ้น6แล้วโลเลยอะนะหรอทำไมอะหมายถึงว่าหา headline ก่อนใช่ไหม3-4แล้วก็เลือดลดมา เพราะว่าอะไรอะขอเหตุผลหน่อยดิ save เลือด อ๋อก็คือเอาแค่คาตา2ดาวมาก่อนถูกไหม ไอ้เหี้ยน่ากลัว น่ากลัว ไป ลิเลียยังไม่เอา ไม่ใช่ I got you motherfucker เฮ้ยเชี่ยโอเค แต่ยังนิ่งนอนใจไม่ได้ เพราะว่าเราต้องโลกันไปต่อ เดี๋ยวนาเปลี่ยน เดี๋ยวขอยัดของให้นาก่อน ถือว่ารอดไป <laughs> ดีนะไม่ออกกันที่ เดี๋ยวนาขายแล้ว คุณไม่ต้องตกใจแต่ผมจะเปลี่ยนเป็นเนโกะ แล้วก็เลยเอาของให้มันเป็นแทงซะหน่อย โอเค โอเค แต่ตัวยังน้อยอยู่ใช่ครับ เดี๋ยวก็ค่อยๆ roll ไป น่าจะ roll ที่6นั่นแหละ แล้วเดี๋ยวฮิตค่อยๆไป7แล้วมั้ง โอเค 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 เอาป๊อปปี้ออกลงโยเนะก็จะได้คาวไดคาวได4ถูกต้อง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  ขายคาตาลีน่าเอาอีคอนไหมหยอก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  <laughs> ไอ้เหี้ยชาวช่องบอกมึงจะทำเหี้ยอะไรมึงก็ทำเลยสัส <laughs> อยากทำก็ทำ ถ้าบอกอยากทำอะไรมึงก็ทำ โลที่6ใจร่มๆใจร่มๆใจร่มๆอีก2ตัวหรือต้องไปเลยวะหลังหมาก็ได้เนาะเราต้องไปเลยไหมหรือว่าเรายังแบบพอได้อยู่ ผมอยากรู้แบบ วิธีการเล่นของพวกคุณอะไอ้เหี้ย0 บาทจนกว่าจะฮิตเลยหรือว่าเก็บที่50แล้วก็โลไปเรื่อยๆ อันนี้อยากทราบเฉยๆแต่ผมคิดว่าเลือด4-5หลายคนน่าจะโลหมดเลยปะแต่ว่ามันน่ากลัว น่ากลัวเกินไปอะ แล้วแต่ห้องเหรอ อ๋อเออว่ะแล้วมีใครเล่นคาตาลีน่าเหมือนกูปะเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไอ้นี่ pentakill ถ้ามีเอ็ดหลอดแม่งก็ชนอะเอ้ยไม่ใช่ดิถ้ามีคันที่ก็คือชนอะห้องมาแบบนี้เจอ headline แล้ว slow ได้อะอุ้ยโอ้โอ้เชี่ย กูดติ้ง ผมว่าเออหลังหมาแล้วหลังหมาหลังหมาแล้วโลหมดตัวเลยที่หนึ่งมาเมื่อกี้หายหมดเลยนะอ๋อถ้าออก8เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ช่างมันเถอะผมเตรียมใจไว้อยู่แล้วแหละ ผมว่าเราคงอยู่อีกนานนะแถวเนี้ย นะว่า หงำเงือกอะ Let's go to the moon อันนี้จริงๆยังไม่ต้องใช้ก็ได้เราต้องหาคาตาลินูก่อน นาไม่ได้ใช้ เลือดไป สแปมทุกอย่าง <laughs> เอาเซตออกมาเหรอ ขึ้น7ใส่อีฟลิน มันก็เป็น5อยู่ดีป่ะแต่มันจะโหดขึ้นไหมผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่ว่าเรายังนิ่งนอนใจไม่ได้ครับอย่างที่บอกว่าคอมคาตาลิน่าเพื่อนผมบอกว่ามันจะนิ่งนอนใจไม่ได้จนกว่ามึงจะคิดคาวได้6ไม่งั้นก็แพ้ได้เสมอ ไม่เก็บแล้วตังขึ้น7ใส่อีฟอันนี้พูดจริงไหมเนี่ยเอ้ยเอาเซตออกแล้วใส่อีฟแล้วขึ้น8ทำไมเอาเซตออกใส่อีฟอะ ได้ KDA ใช่ไหม KDA ได้มานาโหดปะวะ Artifact 15 วิอยู่ถึงปะเนี่ยเฮียไม่น่าถึงอะ คาวกาดให้เนโกะแล้วกัน ทีนึง
Slow down? No!
ขึ้น7เลือดเท่าไหร่วะขึ้น7เลยแล้ว ไม่ต้องลงตามบอร์ดก็ได้มั้งผมคิดว่า อ๋อค่อยเปลี่ยนเป็นหา Sentinel สักตัวให้มันยืนได้ใช่ไหม เพราะคาวไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเนาะเพราะมันยังไม่6อะเนาะ ผมว่าเดี๋ยวลอง แต่8ใช้เท่าไหร่วะ ใช้48 8ใช้48แต่ว่ามันจะคาว6ได้ไงในเมื่อเรายังไม่มี Qiyana เลยอะ เอาเซนมาทำให้ลิเลียแข็งขึ้นก่อนน่าจะ work กว่าการเอาเอฟลินลงเอ้ย ผมว่าไหวแล้วผมว่าหน้าเราไหวแล้ววะ ผมว่าหน้าเราไหวแล้วนะ คิดว่าอาจจะไม่จำเป็นต้องหาเซนมาใช้นะแป๊บนึงนะหาเซนมาเหรอแต่ว่าต้องเอาเซตออกแต่เซตทำ damage ได้เยอะนะผมรู้สึก 2,000 อะ เมื่อกี้หมอดเอาเซตลงมาหน่อยทำไมอะทำไมต้องเอาเซตลงมาอ๋อหมายถึงว่าลงมาอย่างงี้อะ ไม่ให้มันชนก่อนนะใช่ป่าวะเรือหมายถึงเอาลงนอก bench เลย ไม่ผมว่าอย่างงี้ก็โอเคแล้วนะ ไม่น่าโอเคเฮียบอร์ดนี้น่าแข็งไปหน่อย บอร์ดนี้อะไรไม่รู้เนี่ยแต่น่าแข็ง น่าไหวผมว่าตัวแท้งเราพอยืนได้แล้วแหละ คิดว่าอาจจะไม่ต้อง เดี๋ยวหาอะไรแป๊บนึงนะหา Warmog ก็ได้อะ Warmog Sunfire แต่ว่า Sunfire มีตัดทับกับอันนี้แหละ ใช่ไหม Sunfire ทับดังนั้น Warmog จะเป็น choice ที่ดีกว่า Warmog อีเวนต์เอ้ยไม่โอ้เชี่ยไม่มีตัดเวทนี่ว่า จริงๆเราควรมีผ้าคลุมอะเนาะ ผ้าคลุมกับอะไรวะผ้าคลุมกับเวทปะ เราควรมีผ้าคลุมกับเวทแต่ว่าใส่ Warmog ไปก็ได้ถ้ามีตัดเวทก็จะสวยมากแต่ว่าค่อยไปหาที่อื่นแล้วกัน เอ้ยเอาเคีย มีปะวะอุ้ยเชี่ยตกใจหมดเลยลืมไปเลยเฮีย ไม่มีเอ้ยไม่เอ้ยมีปะวะไม่มี โอ้ยเหี้ยใจหายแวบเลยสัตว์ไม่มี ลืมสัตว์ อุ้ยรีบ master นะจะเซต11แล้วเดี๋ยวได้เริ่ม rank ใหม่ผมคิดว่าไม่น่าทันอ่ะผมคิดว่าเราคงจะต้องจบ challenge ที่สูงสุดได้แค่ไหนก็ได้แค่นั้นแหละอาจจะไม่ถึง top 1% หรอกครับแต่ว่าเคถือว่ามาไกลละถือว่ามาไกลถือว่ามาไกลโอ้ shit ไหวปะเนี่ย โอ้โห ไม่ไหวว่ะอีลาวี่2ดาว ไหวปะ น่ายากหน่อยนะถ้าไม่6 อยู่แล้วมั้งเฮียไม่มีมันมีหนวด ดึงอันนี้ด้วยเดี๋ยวผมโคตรเซ็งเลย มีหนวดชิ่งไอ้คาตาเราอะ โอ้เฮียหนวดชิ่งโคตรเฮียเลยสัตว์ เอาไหวเอ้าไหวว่ะ แม่งแพ้หนวดไอ้เฮียมันชิ่งหนวดนะสัตว์ ตอนนี้ไหวแล้วต้องขอให้เจอ Qiyana 1% นับ3 2 1โล ตามนั้นเลย 1% นะถ้ามันขึ้นมันก็ ร้องกันทั้งห้องกันแล้วแหละ <laughs> หรือเราไปเลยไหม แต่8เราก็ไม่มีใครลงอยู่ดีป่ะ เอา Sentinel ลงไหมถึกขึ้นป่ะคุณว่าเราไป8เลยดีป่ะหลังมังกรแล้วกันหลังมังกรแล้วกันหลังมังกรแล้วกัน ได้อยู่อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบหลังมังกรไปได้ แม่งขึ้น8แล้วอีลาวี2เซนน่า3บาส3โอ้โหฮิตกันยับฮิตกันยับเฮียฮิตกันยับเซนน่า3ฮิตกันตึม อย่า8เลยเถิดได้โปรดโอเคไหวชิวไหวชิวเฮียเหลือ Qiyana นี่แหละที่ผมบอกว่ามันยากมันคือตรงนี้แหละประเด็นคือไม่มันฮิตคาตามันอุ่นใจได้ก็จริงแต่มันไม่สุดถ้าสุดท้ายมันไม่เจอ Qiyana กับเซตอันนี้เราโชคดีนะที่เซตขึ้นอ่ะคุณนึกภาพเซตเราขึ้นแค่ตัวเดียวนะถ้าเราขาดเซตกับ Qiyana นะกูบอกเลยว่า อันนี้น่าจะดีนะ นี้ ผม ขึ้น8ก่อนด้วยเนาะ จริงๆอยากใส่ของให้เซตนะเพราะมันเป็น HOJ ไม่รู้มันจะโหด A little bit ดีขึ้นละมั้ง ทุบไป อยากทุบว่ะ8เลยแล้วกัน Yes fucking shit fuck how what ใส่ตัวไหนดีวะใส่ตัวไหนดี มือแดงเหรอมือแดง Qiyana เหรอไม่ใช่เซตเหรอ บวก200เลือด one per combat 60 health gain อ๋อยืนได้นานขึ้นยืนได้นานขึ้นใช่ไหม Hello Riot โลเลยหาเซต2เราเล่นที่8เปิดบิงเปิดบลิงเอ้ยโอเคโอเคโอเคได้ ขอบคุณมากนะครับอ๋อมีบลิงเรามี True Damage ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ไม่เรามี True Damage ได้ไงวะ เคนเน่นเหรออ๋อเคนเน่นใช่ใช่ใช่3เปอร์มาดิ โลที่30แล้วก่อนแล้วกัน ฆ่ากูซะออกทุกตัวยกเว้นเซตรอขึ้น9อย่าอย่าอย่าทำไมอ่ะขึ้น9ลงอะไรอีกวะมันไปได้อีกเหรอ EDM เหรอ EDM เซน มันได้แค่2อันอะ เออขึ้น9ใส่อะไรวะนั่นดิรอแพ้ค่อยเล่นก็ได้อ๋อจะตายค่อยเซต2อ๋อเราพอเรายังพอไหวถูกไหมล่ะเพราะว่าบอร์ดเราค่อนข้างที่จะแซบแล้วตอนนี้ เหี้ยหน้ากูดีดของกูยับ แล้วไหวหมอด3ไหมเนี่ยเหี้ยบอกกูที มันฮิตหมอด3กันได้ไงวะผมเล่นมาทั้งชีวิตผมยังไม่เคยฮิตหมอด3เลยนะ ผมฮิตตัว5 บาท3 ดาวอะ แต่กูยังไม่เคยฮิตหมอด3เลย บอร์ดไดมอนด์นอนๆชิลโลภไปอาจจะไม่เจอพวก AD เดี๋ยวนะแต่มันแล้วเรามีโลฟรีนี่อาจจะไม่ต้องซีเรียสแล้วมั้ง แต่ผมว่าแพ้ก่อนเราค่อยเล่นก็ได้มั้งโลภๆไป อาจจะไม่เจอไม่รู้พวก AD มันเอาเปล่าเซตอะเออว่ะผมเล่นบอร์ดตัวเองไม่ได้ดูบอร์ดคนอื่นเลยไม่มีครับไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มีเซตเลยแม้แต่บอร์ดเดียว AD น่าจะมีแค่ไม่มี AD เลยไม่เล่นอะไรกันวะเนี่ย8 บิต5 Penta 5 True Damage 6 Penta 7 Penta 10กูก็แตกแค่นั้นแหละไม่ต้องคิดมาก โหแล้วดีดของด้วยดีดของหน่อย ชิวๆดูแต่ละบอร์ดแล้วโอ้ยจริงเหรอมีแววหนึ่งไหม เขาเล่นบอร์ดอ่อนมาก เฮ้ย อ่อนมากแต่ทำไมภาพแปลกๆวะเฮียไหวปะเนี่ยเฮ้ยไหวเนโกะยังไม่ตายไหวปะ เฮ้ยไหวปะวะ ซีซีน่ากลัวนะเฮ้ยเฮ้ย โอ้ไหวโอ้ยไหวไหวเลยเหลือ2ตัว ตัวบาท ตีทวิตเตอร์เฟสแพ้เราเหรอ ผมคิดว่าจริงๆมีเจาะเวทก็จะโหดมากนะ จริงๆผมอยากได้อันนี้แต่ว่าเอาเจาะเวทดีกว่า เจาะเวทน่าจะดีกว่ามั้ง เพราะว่ามันจะทำให้เราเก่งขึ้น ตอนแรกผมจะเอา ไม่เอาเจาะเวทน่าจะถูกแล้วแหละ What? เอ๊ะขอบคุณแล้วกันตรงนี้ เฮียหน้า2ก่อนเซตไป3เปอร์ออกพร้อมกัน2รอบ มีแต่คนเล่นรีโลส่องบอร์ดโพเคียหน้าให้เอาของเหรอเยสเยี่ยมแม่งเอ้ยสเต็ปโคตรตึงนี่โก3อะเผื่อแล้ว โอฟรีไปที ไม่ได้ผมว่าอย่างนี้แหละโพเดิมแหละดีละสวยเก็บแซกได้นะไว้ลงตอน9เหรอเดี๋ยวเราลองโลก่อนแล้วกันเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยหาเซต ถ้าเผื่อขึ้น9ได้ถ้าแพ้เราค่อยอันนี้ก็ได้แพ้เราค่อย เผื่อว่า9เราได้เคลียร์หน้าก็น่าจะไหวอยู่ แต่เนโกะเราตายแล้วแต่เคลียร์หน้าแม่งแรงจริงโอ้โหเฮียโคตรแรงเลยสัตว์ แม่งมันแรงจริงว่ะมันแรงแบบแรงชั่วมากเลยอะ ใครชอบอะ มันแรงมากเลยนะ 8,000 แล้วโดดทีแม่งตายแบบตายคู่ตายแบบไอตัวไม่มีของ <laughs> ไอสัตว์เย็ดแหละ โอเคตามนั้นเลยแล้วนะตรงนี้ นะ ตามนั้นเลยนะครับสำหรับTFT ในวันนี้นะ <laughs> อะไรอ่ะไอ้เหี้ย3เปอร์แม่งประเด็นคือตัวทองทั้งหมดที่ออกเป็นเคี้ยหน้าหมดเลยนะเว้ย อะไรอ่ะ เอ้ามันก็ไม่ได้เล่นยากนี่หว่าเกมเนี้ย <laughs> ชิลยังไม่ต้องดูบอร์ด